งาน base นะคะ จากฝั่งเกาหลีนะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือดังมากที่ญี่ปุ่นนะ พูดง่ายคืออันนี้คือ base เป็น ToneUp ปรับผิว แล้วก็เขาเคลมเรื่องการติดทนของเมคอัพด้วยนะ ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาว่าน้องเขาไปตีกับกันแดดที่บิ๊กลงก่อนหน้านะ มา wear test กัน แล้วมันจะทดสอบการติดทนยังไงอ่ะ เพราะว่ามันก็ซึมๆเข้าไปในผิวเราปะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเมคอัพงานผิวงาน base นะคะ จากฝั่งเกาหลีนะ แต่ว่าตัวนี้คือดังมากที่ญี่ปุ่นนะบิ๊กถ่ายในแอป X หรือว่า Twitter อ่ะคือเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นชอบมาก base ตัวนี้คือขายดีมากนะคะ แล้วก็ล่าสุดคือเข้าไทยแล้ว กับน้องคนนี้เลยค่ะ base จากแบรนด์ fwee นะคะ คือจริงๆแล้วเขามี 2 รุ่นนะคะ เป็นสูตรสีเหลืองแบบนี้เป็นรุ่น semi dewy นะคะ ส่วนสีฟ้าอันนั้นคือขายดีมาก แต่ว่าอันนั้นเป็น dewy เลย ซึ่งบิ๊กคิดว่า dewy เลยอ่ะกับหน้าบิ๊กจะไม่รอด ก็เลยกลัวก็เลยซื้อเป็นแบบ semi dewy มาก่อนเนาะมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะจะรอดไม่รอด ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยกด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่า base เมคอัพตัวใหม่จาก fwee นะคะ ที่เป็นสูตร semi dewy อ่ะบิ๊กจะใช้รอดหรือจะร่วงไปดูกันเลย วันนี้เราอยู่กับ fwee Post Spa Glowing SPF Tone Up Pep SPF 30 PA 2บวกพูดง่ายคืออันนี้คือ base เป็น ToneUp ปรับผิว แล้วก็เขาเคลมเรื่องการติดทนของเมคอัพด้วยนะ ซึ่งวันนี้บิ๊กก็คงจะลงน้องเขาเดี่ยวๆ แล้วก็บางจุดที่มันมีปัญหาผิวแบบเยอะๆ ก็คงจะตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะนี่ปาดไปที่ผิวแล้วก็เป็นประมาณนี้นะ โอ้ยคุณพี่ จะเป็นยังไงอ่ะ มันจะ work หรือเปล่าใช้เดี่ยวๆ ได้ไหม อาจจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันดูดิ มันดูไม่ปกปิดอะไรเลยนะคะ ค่าตัวน้องเขานะคะอยู่ที่ประมาณ 600-700 นะ ก็ถือว่าราคาแอบแรงอยู่ แต่ก็อยากรู้ไง เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับความผิวสวยของนายอนทไว้ป๊อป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 อาป๊อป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 อาเลย คือใช้แล้วจะป๊อปป๊อปป๊อปอาเลยไหม <laughs> ก็มาลุ้นกันนะคะ ก่อนจะไปลองใช้จริงนะคะ มาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่า ToneUp Base ตัวนี้จาก fwee นะคะเขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยเขาบอกว่าใช้แล้วผิวจะดูอิ่มน้ำจากภายใน หน้าสว่างสดใสเหมือนออกมาจากสปาอุ้ยนี่ก็ไม่เคยเข้าสปาหรอกก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองใช้จริงเลยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าใช้เดี่ยวๆ ผิวก็สวยใช้เป็น base เมคอัพเมคอัพก็ปังบิ๊กเพิ่งรู้นะว่าตัวเนี้ย SPF 30 PA 2บวกใช่ปะแต่ถ้าเป็นตัวหลอดสีฟ้าจะเป็น SPF 50บวก PA 4บวกเลยทำไมเราไม่ซื้อสีฟ้าวะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาเป็น base ที่ช่วยให้เมคอัพติดทนนะ แล้วก็ตัวนี้คือ Foundation Free ไม่มีส่วนผสมของรองพื้นด้วย เนื้อสัมผัสก็จะบางเบาเป็นธรรมชาตินะ แล้วเขาก็เคลมว่าตัวนี้เป็น perfect pair base นะ คือเอาไปจับคู่ใช้ต่อกับเมคอัพตัวไหนก็รอดก็ work โอเคคำเคลมคร่าวๆมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองใช้จริงกันเลยดีกว่าเนาะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็น <laughs> การปกปิดเห็นไหมไม่แน่ใจ เห็น texture บนหน้าแน่ๆนะคะ มีสิวรอยสิวค่อนข้างเยอะเลย และเป็น base อะไรแบบเนี้ย มันก็ควรใช้กับมือเนาะ <laughs> ซึ่งบิ๊กไม่ชอบใช้มือในการลงอะไรเลยอะไม่เป็นไร บีบไปก่อนประมาณนี้ น่าจะพอไหม มันเป็นสีเนื้อๆน่าจะแบบทำให้ผิวเราสวยขึ้นแหละ ก็ปาดไปเลยที่หน้า นี่ดูนะ เหมือนทากันแดดเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวลงอันนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวใช้ฟองน้ำตบแห้ง ตบตามแล้วกันไม่เนื้อเกลี่ยง่ายนะ เป็น feel เหมือนอย่างที่บอกไปเหมือนทากันแดด แล้วก็เกลี่ยๆไปแล้วก็ซึมเข้าผิวได้เลย จะมีความแบบลื่นๆนิดนึง ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาว่าน้องเขาไปตีกับกันแดดที่บิ๊กลงก่อนหน้านะ ก็ถือว่าโอเคสอบผ่าน วันนี้งานผิวธรรมชาติมากแหมวันนี้คือบอกตรงๆว่าหน้าไม่ได้พร้อมกับงานผิวธรรมชาติขนาดนี้นะ ดูลงไปแล้วครึ่งหน้าค่ะ อันนี้ before นะ ส่วนนี้ after ToneUp จริงๆ ก็คือใช้ไปแล้วอะผิวดูแบบสว่างขึ้น bright ขึ้น แต่พวกรอยดำรอยแดงก็ยังเห็นอยู่นะอ่ะเดี๋ยวจะลองใช้ฟองน้ำตบแห้ง ตบอีกทีหนึ่งใช้มือบิ๊กอาจจะยังแบบมีกองกองลอยๆอยู่บนผิว แต่นี่ตบไปแล้ว ดูเป็นธรรมชาติขึ้นนะ ดูกลืนดูซึบเข้าผิวมากขึ้นอ่ะ เห็นปะเออ ผิวดูสุขภาพดี แอบเบลอรูขุมขนได้เล็กๆเบาๆนะคะ finish ก็ไม่ได้แบบเปียกจนเกินไปนะ นี่ฉ่ำเล่นแสงประมาณนี้ semi dewy นะคะเนาะส่วนเรื่องการปกปิดคือไม่ได้เลย เนื้อบางเบาจริงเกลี่ยง่ายใช้มือลงได้ แต่ก็สำหรับบิ๊กรู้สึกว่าใช้มือลงอ่ะมันจะแอบลอยๆที่ผิวอยู่นิดนึงก็เลยใช้ฟองน้ำตบแห้งเข้าไปได้ finish ประมาณนี้ แล้วก็ finish ดี แต่ก็สารภาพกันตามตรงbbingbig ไม่ได้ชอบใช้อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนไม่ได้ชอบใช้อะไรที่มันแบบหลายขั้นตอนอ่ะ คือก็ตบตบ cushion เลย ถ้าเป็นชีวิตจริงบิ๊กนะ แต่ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าเฮ้ยใช้น้องคนนี้ไปอ่ะ มันจะจึ้งขึ้นปะ คือถ้าจึ้งขึ้นอ่ะ เราก็พร้อมจะ add เพิ่มใน routine ของเราแหละนะ ใช้มือแบบปาดวนๆได้เลย แล้วผิวมันแบบเนียนสุขภาพดีขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะติดทนทั้งวันไหมนะ มา wear test กัน แล้วมันจะทดสอบการติดทนยังไงอ่ะ เพราะว่ามันก็ซึมๆเข้าไปในผิวเราปะ แล้วเราจะใช้คอนซีลเลอร์ต่ออ่ะ แอบคิดหนักเลยจะ wear test ยังไง ถึงเขาจะมีค่าสารกันแดดแล้วอ่ะ บิ๊กก็แนะนำว่าลงกันแดดก่อนดีกว่านะ เพราะว่าเราคงไม่ได้ใช้ถึงปริมาณที่มันจะกันแดดได้จริงๆอ่ะ ไม่งั้นหน้าเราคงจะแบบว่าเทาปะ แต่ส่วนตัวตอนนี้ก็ใช้ก็ยังไม่รู้สึกมันเทานะ ก็ผิวผ่องขึ้น เออ มันจะบิวเพิ่มได้ปะ เราลงอีก layer หนึ่งได้ไหมเนาะ ฝั่งนี้เราลงอีก layer หนึ่งดีกว่า นี่ ไปเลย ฝั่งนี้จะลงอีก layer หนึ่งนะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไง ก็คงไม่ได้การปกปิดเพิ่มหรอก แต่หน้ามันจะผ่องสักแค่ไหนกันเชียวคือชอบที่เนื้อมันแบบเกลี่ยง่าย ใช้มือเกลี่ยได้เลย เหมือนจะลงเยอะเกินก็เลยปาดไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ มันจะรอดจริงๆใช่ไหมทุกคนกลัวมากเลยนะว่ามันจะไม่รอดนะ เพราะเราก็ไม่ใช่คนที่แบบ หน้าดีไง เนียนขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ปกปิดอะไรนะ ให้ feel แบบ ผิวฟุ้งขึ้นนวลขึ้นเบลอขึ้นอะ เป็น feel นั้น แต่ก็ยังเห็นแบบเห็นปะเห็นรอยแดง รอยดำรอยสิวอยู่ ไม่รู้ว่ามันจะกันเหงื่อไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะวันนี้ จะไม่เซ็ตแป้งเหมือนเดิมท้าทายระบบเกินปะ วันนี้จะไม่เซ็ตแป้งเหมือนเดิม จะลงเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยว ลงพวก contour แบบฝุ่นอะไรแบบฝุ่นไป ลง2 layer แล้วได้ผิวประมาณนี้นะ มันก็ปรับผิวให้นวลขึ้น นะ นวลขึ้นเลย ไม่ติดเทาเท่าไหร่ แต่ก็ เป็นโทนแบบ neutral อะแค่แล้วผิวมันดูแบบ neutral แต่บิ๊กก็ไม่แนะนำนะสำหรับคนที่ผิวเข้มมากๆอะอาจจะไม่รอดบิ๊กบอกเลยว่าคนผิวเข้มอาจจะไม่รอด ภาพรวมเป็นประมาณนี้ เป็นไงบ้าง เพื่อนๆว่าไงให้กี่คะแนน เดี๋ยวบิ๊กจะมาลงคอนซีลเลอร์ต่อนะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ลากาด นี่นะคะ ลงคู่กับคอนซีลเลอร์ไปแล้วได้ผิวประมาณนี้นะ ก็กริบขึ้นนิดนึง แต่บิ๊กก็ไม่ได้ลงอะไรเยอะนะ อยากให้มันแบบ เห็นประสิทธิภาพเห็นผลลัพธ์ของตัว base makeup ของ fwee นะคะ ก็เดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่ง point makeup ส่วนที่เหลือก่อน เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลย เป็นไงบ้าง ผิวเป็นธรรมชาติปะ คือนี่ไม่ได้ลงแป้งนะ มี blush on แบบฝุ่น contour แบบฝุ่นนะคะ แล้วก็มีคอนซีลเลอร์นิดหน่อยอย่างที่เพื่อนๆเห็นไป แล้วก็ภาพรวมส่วนอื่นก็คือเป็น base makeup จาก fwee ล้วนๆเลย น้องคนนี้นะ มาลุ้นกันว่าผลลัพธ์ตลอดทั้งวันระหว่างวันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวบิ๊กพยายามถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ แต่คือตอนนี้ก็รู้สึกว่า ผิวสวยดีนะ แต่จะเห็นแบบเนี่ยรอยบ้างนะ คือบิ๊กก็พยายามไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ให้มันแบบเนียนกริบซะทีเดียว อยากให้มันยังเห็นสิ่งที่ไม่ perfect อยู่นะคะ อยากให้รู้ว่าถ้าลงน้องคนนี้เดี๋ยวจะได้ผลลัพธ์เป็นประมาณนี้ คืออยากให้เห็นผลลัพธ์ของตัวนี้มากที่สุดนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ให้มันแบบตึบมันแน่นมันกริบนะคะ หน้ากับคอก็อาจจะมีความแบบคนละโทนนิดนึง คือหน้าค่อนข้างแบบ cool tone เลยนะ ถ้าพูดกันตามตรง ส่วนคอนี่ก็คือติดเหลืองชัดเจน ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าระหว่างวันท้ายวันจะเป็นยังไงนะคะสำหรับ base makeup จาก fwee ตัวนี้นะ ในรุ่นของ Semi Dewy ตอนนี้เป็นเวลา 8:11 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก 10 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 19:02 นนะคะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงค่ะ จาก base หลอดเหลืองตัวนี้จากแบรนด์ fwee นะคะ ผลลัพธ์ 10 ชั่วโมง เอาจริงปะ ว้าว คือมันดีกว่าที่คิด ไม่คิดว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้นะคะ คือความมันก็ไม่ได้เยอะ เอาจริงคือความมันไม่ได้เยอะเลย เหมือนใช้ cushion ทั่วไปเลยนะ และวันนี้ก็ค่อนข้างมีเหงื่ออยู่นะ แต่ก็ไม่มีหลุดเป็นคราบหรือยังไงนะ ถือว่าก็อาจจะทนเหงื่อได้พอประมาณนะคะ แล้วก็ไม่หยือเยอะอย่างที่คิดไว้นะคะนี่เห็นปะ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าน้องเขาไม่ได้ปกปิดอะไรเลย มันแค่ทำให้แบบ ToneUp ผิวเราขึ้น แล้วก็ให้หน้ามันดูนวลๆเหมือนมีฟิลเตอร์สักอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องการปกปิดนี่คือไม่ได้เลยนะ จะได้ผิวประมาณนี้เนี่ย 10 ชั่วโมง ไม่เซ็ตแป้งก็ถือว่าโอเคสอบผ่านนะ คือทำจึ้งอ่ะต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพน้องเขาแอบจึ้งกว่าที่คิด กับคนหน้ามันแบบบิ๊กไม่เซ็ตแป้งแล้วก็ชอบมีเหงื่อออกถือว่าโอเคเลยใช้ได้นะคะนี่ตัวนี้มาลองซับหน้าด้วยทิชชู่ดูดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง ซับหน้าไปแล้วนะคะ ผลลัพธ์เป็นประมาณนี้ก็แอบรู้สึกว่า มันมีความบางลงอยู่นะ ของเนื้อแบบ ToneUp ของเนื้อ base ที่เราลงไปที่หน้านะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็โอเคไม่ได้แย่ คือคิดว่ามันน่าจะแย่กว่านี้มากๆ แต่ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วไม่ได้แย่อย่างที่คิด แล้วก็ซับหน้าแล้วเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นทิชชู่ย่นๆอย่างนี้คือมันเปียกนะคะ บิ๊กเหงื่อออกนะ สูถึงสภาพเหงื่อออกแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังโอเคดีอยู่ภาพรวมอะแล้วก็มีหลุดประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะคะ ต้องทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อจำลองไหมอะเอาซะหน่อยเนาะลองดู ก็เป็นประมาณนี้ดู คือฉีดไปที่หน้าแล้วน้ำมันไม่เป็นเม็ดขาวๆอะขุ่นๆอะบิ๊กว่ารู้สึกว่าน้องเขากันน้ำโอเคแล้วนะ คือถ้าตัวไหนมันไม่กันน้ำจริงอะฉีดน้ำไปแล้วอะสีน้ำมันจะเปลี่ยนไปตามแบบสีของงานผิวที่เราลงนะคะ นี่ไม่หลุดนะเนาะก็ถือว่ากันเหงื่อได้โอเคนะแต่บิ๊กคิดว่ากันน้ำไปเล่นสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เหมาะ ใครที่มีเหงื่อออกก็ใช้ได้นะคะโอเค ภาพรวมมาลองให้คะแนนกันดีกว่าเนอะว่าแต่ละจุดสำหรับตัว base หลอดเหลืองตัวนี้จากแบรนด์ fwee นะคะ ที่พี่สาวญี่ปุ่นคือวื้อวึงกันมาก แต่ละจุดนี้ให้คะแนนไงบ้างค่ะหนึ่งในส่วนการปกปิดนะคะ เป็นงานผิวที่ไม่ปกปิด เพราะน้องเขาคือ ToneUp น้องเขาคือ base ปรับสภาพผิวทำให้เมคอัพติดทน แต่มีเอฟเฟกต์ในการช่วยแบบทำให้หน้าเราดูผ่องขึ้นประมาณนึงนะ จะเห็นว่ารอยต่างๆเนี่ยคือมันปิดไม่ได้เลย ใครที่มีรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใช้เดี่ยวๆอาจจะต้องพักก่อน แต่ถ้าใช้ในการแบบช่วยให้เมคอัพติดทนอะบิ๊กว่าตัวนี้คือตอบโจทย์นะ ดังนั้นในส่วนการปกปิดบิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ 1 เต็ม 10 2ในส่วนความบางเบา ต้องยอมรับเลยว่าเนื้อคือบางเบาจริงเหมือนเราลงกันแดดเลย เนื้อคือบางเบาเกลี่ยง่ายมาก คนที่ไม่ชอบใช้นิ้วมือในการลงแบบบิ๊กอ่ะบิ๊กต้องยอมรับเลยว่าใช้นิ้วลงแล้วแบบมันลงได้ง่ายจริงเพราะว่าเนื้อเขาบางเบาคือปัดปาดไปปุ๊บมันกลืนเข้าผิวไปเลยนะคะ ความบางเบานี่เอาไป 10 เต็ม 10 เลย ข้อ 3 ในส่วนความติดทนนะก็ถือว่าติดทนดี ตกเย็นมาแล้วยังรู้สึกว่าหน้ามันนวลหน้ามันผ่องจากการลง ToneUp ตัวนี้อยู่นะคะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยตกเย็นมาแล้วมันหายไปไหนหมดหน้ามันแบบไม่ได้มีความนวลความเนียนจากการใช้ ToneUp เลย ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ถือว่าติดทนดีนะ แต่มันก็มีบางจุดนะที่รู้สึกว่ามันบางลงเนี่ยเห็นปะมันก็แอบบางลงบ้างบางจุดนะคะ ตามการใช้งานเนาะตามสภาพผิวตามสภาพอากาศ ภาพรวมในส่วนความติดทนเอาไปที่ 7.5 เต็ม 10 ค่ะ ข้อ 4 ในส่วนการควบคุมความมัน ถือว่าตัวนี้ทำให้เมคอัพไม่ได้มันเพิ่มระหว่างวันนะ ควบคุมความมันได้โอเคเลย เพราะอย่างวันนี้ถ้าไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ที่แบบมันน้อยมากๆอ่ะก็คือไม่มีงานผิวตัวอื่นบนหน้าเลย เป็นแค่แบบงานผิวตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ที่มาช่วยในการแบบควบคุมความมันทำให้หน้าเราไม่มันเพิ่ม และความมันปริมาณเท่านั้นก่อนที่จะซับหน้าบิ๊กถือว่ามันน้อยมากๆเลยนะคะ กับคนหน้ามันแบบบิ๊กนะ และไม่เซ็ตแป้งต่างหากอ่ะภาพรวมการคุมมันบิ๊กให้อยู่ที่ 9.75 เต็ม 10 ค่ะ ข้อ 5 ข้อสุดท้ายของความผิวสวย คือถ้าพูดถึงเอฟเฟกต์ในการ ToneUp ผิวอะไรเงี้ยบิ๊กก็คิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่ ToneUp ผิวแล้วสวยนะ บางตัวบางแบรนด์บางยี่ห้อถ้าพูดถึง base ที่มันมาช่วยในการ ToneUp ผิวอ่ะ มันอาจจะทำให้หน้าเราดูวอกเกินทำให้หน้าเราผ่องเกิน คือทาไปแล้วมันเป็นแบบปืดๆขาวๆอ่ะ แต่ตัวนี้บิ๊กรู้สึกว่ามันค่อนข้างซึมไปที่หน้าได้ดี แต่ยังให้เอฟเฟกต์ในการ ToneUp ผิวแล้วก็ช่วยแบบเบลอผิวให้หน้ามันมีความนวลความเบลอดีอยู่นะคะเนี่ยเห็นปะมันก็แบบผิวสวยดีนะ คือถ้าพูดถึงในเรื่องเอฟเฟกต์การทำให้ผิวเราดูนวลขึ้นดู ToneUp ขึ้นอ่ะ ตัวนี้คือให้ผิวที่สวยดีเลย แต่ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่มีรอยสิวเยอะๆนะ เพราะว่ามันก็จะเห็นน่ะ คือถ้าช่วงไหนบิ๊กสุขภาพหน้าดีมากๆอ่ะ บิ๊กคิดว่าบิ๊กต้องหยิบมาใช้บ่อยๆแน่นอน เพราะว่าเนี่ยมันให้ผิวที่แบบ makeup no makeup เหมือนผิวเราสวยตั้งแต่เกิด แต่ถ้าต้องให้คะแนนกันจริงๆในส่วนความผิวสวยนะบิ๊กขอให้อยู่ที่ 8 เต็ม 10 คะแนนค่ะ เป็นไงบ้างคะ มีใครเล็งน้องคนนี้อยู่ไหม คือส่วนตัวแล้วรุ่นที่เป็น semi dewy แบบนี้นะบิ๊กว่าส่วนตัวใช้แล้วรอดนะ เพราะว่ามันไม่ได้ฉ่ำเกินอะแล้วช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างเข้าสู่ช่วงที่อากาศร้อนแล้วนะคะ ไม่ได้มีความแบบเย็นเอยใดแล้ว ตัวที่เป็นหลอดสีฟ้าบิ๊กเลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับการที่จะมาใช้เดี่ยวๆแบบนี้นะคะ คือถ้าเพื่อนๆจะใช้เพื่อที่ให้เมคอัพรองพื้นหรือ cushion ที่เราลงถัดไปอ่ะมันมีความฉ่ำขึ้นนะบิ๊กว่าหลอดฟ้าก็อาจจะตอบโจทย์เพราะว่ามันเป็นความแบบ dewy เลย แล้วก็มีค่าสารกันแดดที่ SPF 50บวก PA ถึง 3 บวกเลยนะบิ๊กว่าตัวนั้นก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าสำหรับใครที่อยากได้งานผิวฉ่ำหรือว่าเป็นคนหน้าแห้งอยากได้ที่มันดู dewy แต่ถ้าใครเป็นคนผิวมันแบบบิ๊กอยาก ToneUp ผิวอยากได้ลุคที่มันดูสบายๆเบาๆในวันที่รู้สึกว่าฉันไม่ต้องการการปกปิดเอยใด ฉันอยากได้ผิวแบบสวยๆแต่ว่าไม่ต้องพยายามอะไรเยอะบิ๊กว่าตัวนี้คือตอบโจทย์เพราะว่าช่วยคุมมันดี ไม่ทำให้หน้าเรามันเพิ่มระหว่างวันนะคะ ToneUp ผิวได้จริงแบบไม่วอกไม่ลอย ไม่โป๊ะนะ แต่ไม่โป๊ะในวงเล็บที่ว่าสีผิวต้องประมาณบิ๊กนะประมาณ NC 15 เบอร์ผิวดีเนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย ใช้มือลงได้เลย ใครที่รู้สึกว่าอุ้ยฉันแต่งหน้าไม่เก่ง อยากได้งานผิวงาน base ที่ไม่ใช่ cushion ไม่ใช่รองพื้น แต่ว่าให้ผิวที่สวยบิ๊กว่าตัวนี้คือตอบโจทย์เหมาะมาก ใครสนใจนะคะบิ๊กปักตะกร้าไว้ให้แล้ว support ช่อง bbingbig ได้นะ คลิปนี้บิ๊กก็ซื้อมาเองนะ no sponsor เคล็ดลับผิวสวยพี่นายอนเป็นไงบ้าง พอจะป๊อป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 อาได้ไหมพอเป็นพี่นายอนทไว้ได้ไหม ก็ประมาณนึงเนาะผิวประมาณนี้ก็ถือว่าสอบผ่านเกินความคาดหวัง เกินความคาดหมายของ bbingbig ไปเยอะเลยสำหรับน้องคนนี้นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ อยากให้บิ๊กรีวิว beauty item ไหนอีกทำคอนเทนต์อีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย